สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ก็วันนี้มาอยู่บ้านแพงก็เข้าวันที่ห้าแล้วสี่หรือห้าจำไม่ได้นะฮะ แต่เราก็มีน้องชายคนหนึ่งนะครับที่ เอ่อก็คือเราถ่ายคลิปครั้งสุดท้ายที่สระบุรีนะครับ ตอนงานมินิคอนเสิร์ตนะครับ ผมมาอยู่เนี่ยตั้งหลายวันแล้วนะ เจอหน้าเขา เขาก็ยกมือไหว้อย่างเดียว ก็ไม่ให้อะไรกับผมเลย ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยหรือเขาว่าดังแล้วแล้วแบบเขาหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย ในใจก็คิดหนักเหมือนกันนะว่าปกติอะถ้าวางแผนไว้ตั้งแต่แรกเลยนะว่า ถ้ามาถึงบ้านแพงอะยังไงก็ก็จะต้องจะถ่ายคลิปกับเขาคนแรก เพราะเขาเป็นคือผู้ชายคนแรก ของสาวน้อยที่ผมถ่ายด้วย
ถูกต้องแล้ว
นะครับ เอฟ ซี ทุกคนน่าจะรู้ดีนะฮะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีโอกาส ยังไม่มีโอกาสที่จะถ่ายกับเขาเลยอะคือถามว่าเสียใจไหม ก็เสียใจมาก แต่ทำไงได้ล่ะ ก็เพราะรักไง
ถูกต้องแล้ว
คือ คือที่ผมมาพูดอยู่ตรงเนี้ยไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ได้น้อยใจอะไรนะครับ แค่อธิบายความรู้สึก ผมไม่รู้อยากจะพูดกับใคร ไม่รู้อยากจะระบายกับใคร มันอึดอั้นตันใจมากๆหลายๆอย่าง <sighs> นะครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่เวทีที่สาวน้อยนะครับ บรรยากาศคืออยากเห็นให้ทุกคนน่ะ ได้เห็นเวที แต่ แต่ว่า แต่ว่าคือตอนเนี้ยนะครับ อยากให้ทุกคนลุ้นวันเปิดวงนะครับ ว่าเวทีสาวน้อยจะอลังการแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะ ผมก็อยากจะแพนกล้องไปให้ทุกคนดูนะครับ แต่มันยังไม่ถึงเวลาเนาะ ยังไม่ถึงเวลานะฮะ ให้ทุกคนรอติดตามอีกสักนิดนึงนะครับ
ขนมอะไร
อะอะไรนะครับ ใครนั่งอยู่ข้างหลังเหรอ ใครครับ ไม่เห็นมีใครนั่งอยู่ข้างหลังผมเลยฮะ ไหนครับ ไหนไม่เห็นมีใครเลยครับ อ๋อ สวัสดี เอมมี่ เอมมี่คำคูณ
อุ้ย สวัสดีค่ะโอ้ยนึกว่าจะไม่เรียก
เออ เมื่อกี้พอดีมี เอฟ ซี เนี่ยเขาเขาคอมเมนต์มาว่ามีคนนั่งอยู่ข้างหลัง
ใช่เหรอ
อ้าว เป็นผู้ชายเหรอ ใครเหรอครับ
ไม่เห็นสี
ใครเหรอครับ
นั่นไง
ใครคนนู้นเหรอ
นั่นไง
อ๋อเขากำลัง โอ้ยดูไม่ได้ ตอนนี้เขากำลังทำเวทีอยู่นะครับ
นั่นไง นั่นไง
อะไรเหรอ
ก็อย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เราอ่ะไม่ค่อยถ่ายหรอก
เออ มี เอฟ ซี เราบอกว่ามีคนนั่งอยู่ข้างหลังไง ใครเหรอ
แต่ก็ผู้ชาย
ผู้ข่าวเกิดเสียของน้อง
ได้
เสียของอีกแล้ว
เอ้ามานะเองเหรอเนี่ย
ครับ มาแล้ว
มีอะไรจะแก้ตัวกับพี่ไหม
แก้ตัวอะไร
ทำไมพี่มาตั้งหลายวันแล้วพี่ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยอ่ะ แค่แปดนาทีให้เวลาพี่ไม่ได้เหรอ
พอดีไม่ค่อยว่างกะ
ทำไมอ่ะ แล้วพี่มันไม่ดีตรงไหนอ่ะ พี่มันเลวตรงไหนอ่ะฮะ
มันซ้อมหลายอย่าง
<laughs>
และส่วนตัวของพ่อนี่
เสียใจมากเลยนะ
สิขอส่งต่างไปกับทหาร
เสียใจเลยพี่น้อง
แห่งนี้
ตั้งแต่วันแรกอะมาวันแรกเจอน้องมานะน่ะอีกสองวันไม่เจอเลยอะมันเสียใจมาก
และพบกับ การใช้กันเลย
ใช่ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยจะว่างขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า
อืม
มันซ้อมหลายอย่างเนาะ เพราะว่าตื่นมาเก้าโมงเราก็ต้องไปซ้อมดนตรีสด
ถูกต้องแล้ว อันใดน้องลา
เออ
ซ้อมดนตรีสดแล้วก็มาซ้อมรำ
เออ
ซ้อมฟ้อน
เออ
จนฮอด อั่น หกโมง หกโมงบัดนี้ทุ่มหนึ่งก็ซ้อมเต้นต่อจนฮอดเที่ยง
เอา
เอออ๋อก็เมื่อตั้งแต่เปิดคลิปเนาะจริงๆไม่มีอะไรหรอกก็สนุกสนุกกันเนาะอย่าดราม่านะก็คือว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรไหนเนาะก็คือว่าจริงๆก็อยากไปถ่ายก็ชวนน้องมานะไปดูหนังนั่นแหละแต่ก็ไม่มีเวลา
คืน อะฮะ เออครับ แม่น ก็อยากจะไปแต่ว่ามันก็ไม่มีเวลาด้วย ลง
ใช่
ลงกรุงเทพเนาะ ก็เราค่อยไปก็ได้
อืม กรุงเทพก็ไม่มีเวลาอีก
อ้าวเหรอ
ใช่ก็วัน
วันไหนเราว่างเราก็ เออ ปะ ว่ามื้อนี้ไปว่างก็ เออ ไปเลยบ่ต้องยาก
เออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น เพราะว่าเดี๋ยววันเราเปิดวงวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมครับ แล้วก็ยี่สิบแปดก็ไป on tour ที่กรุงเทพวันแรกยี่สิบแปดกันยา
อ๋อ ครับ
เนาะแต่ว่าพอยี่สิบแปดกันยาเสร็จปุ๊บเล่นเสร็จสาวเล่นเสร็จพี่ต้องตีรถกลับมาขอนแก่น พี่จะต้องมางานเปิดวงของปฐมบันเทิงศิลป์มาของงานป่าช่วยความม่วนเนาะพี่ก็จะวิ่งไปวิ่งมาแล้วจะเจอกันอีกทีวันที่สามสิบ
อืม อืม อืม
เอาละเอาละเอาละ
สิบหนึ่งสองสามสิบกันยาแล้วก็หนึ่งสองตุลา
ถือว่าบอกว่านะ เอาว่า
อืม
อ่ะเป็นยังไงบรรยากาศการซ้อมของมานะก็คือเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันตั้งแต่ตั้งแต่ไหนจำได้ไหม
ตั้งแต่
สระบุรี
สระบุรี ตั้งแต่เราไปซื้อของ
งานมัน
จากเข็น
เนาะ
อืมที่เราไป
ที่วางดาบเกิดเวลาจงเจ้าไทย
ไปไปเอ่อระบายความในใจกัน
ให้สีนันทาจงจง
ใช่ๆๆ
นะบอกรักกัน
นคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องพักที่หนึ่งในบอกแล้วกัน
<laughs> แต่ก็รู้นะครับว่าน้องก็คือมาก็คืออยากถ่ายกับน้องแต่ว่าน้องต้องซ้อมต้องอะไรหลาย
มันเป็นของเจ้าเรื่อง สิบเกี่ยว
ๆ อย่าง
ถ้าเกิดเกิดแผลกับเมียคือสิ่งของ
ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากถ่ายนะผมก็อยากถ่าย
อืม
น้องพี่เอ้ย
ประมาณเนี้ย
อืม ก็เลยวันนี้ก็เคยมีเวลานะครับ
พี่ว่าเชื่อพระทุกลาก็เชื่อก่อน
วันนี้น้องก็
รอขึ้นฉากรอ
น้องพี่คิดเห็นเป็นประการใด
แล้วอะไรคือยากที่สุดในการซ้อมของของการปิดฤดูกาลเนี่ยที่จะเปิดฤดูกาลมานะคืออะไรยากที่สุด
กันจังว่าพี่ว่าเลย
ที่ยากที่สุดตอนนี้ก็คือการ
สนมเสนาทั้งหลายจงฟังให้ดีลูกหลาน
ของผม แรก ๆก็เป็นการเต้นแต่ว่าซุมื้อนี้ก็เริ่มเต้นได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เจ้าสองมา อยู่ร่วมใจกันเป็นกันเสมอแล้ว
แต่ว่าที่ยากที่
คือ
พ่อก็เลยว่า
คือเต้นคอนเสิร์ตทุกเพลงปะ
เสี่ยวลูกสาวพ่อในส่วนของเจ้า
เกือบทุกเพลงครับ
ทำไมต้องไป
กองสิปลอดภัยเป็นแน่แท้เลย
มานะต้องรำเรื่องด้วยไม่ใช่เหรอ
และส่วนตัวพ่อนี่สิ
ครับ
ร้องด้วยใช่ไหม
ขอตายอยู่พื้นแผ่นดินแห่งนี้สิขอสู้ไปกับสุภา
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ยาก ๆก็คือรำเรื่องแล้วก็ต้องเก็บรายละเอียด
และพวกกับมีความคิดเห็นเป็นประการใดกันเลย
อืม อืม
ครูเพิ่นก็สอน
แล้วพอมาลำลำเรื่องอ่ะ ได้เป็นนักแสดงแล้วอ่ะ
ถูกต้องแล้ว
ยากไหมการร้องในทำนองลำเพลินอ่ะ
ถามว่ายากไหม มันก็ยากอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าใจว่ามันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เด้อ
อืม เพราะเพราะมันต้องเป็นทำนองลำเพลินใช่ไหม
อืม ถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ ทำนองลำเพลินนี่ก็มันยากอยู่
ที่มานะร้องอยู่แล้วก็คือเป็นหมอล
หมอลำเฉย ๆ ครับ เป็นหมอลำ แล้วก็ถ้าเป็นเพลงลำเพลินก็มันก็ลำเพลินธรรมดา ลำเพลินติดหูไหม
ำ อืม
แล้วก็นี่ แต่ว่านี่เราแกะเนื้อใหม่เลย
อืม
แม่น เราก็ต้อง ไกด์ก็คือครู เพราะว่าเราเป็นไกด์ให้เจ้าของก็บ่ได้
แต่ก็ไม่มีอะไรยากที่
แต่ก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
ใช่ใช่
แล้วผมก็จะค่อย ๆ หัดไป
อ่า
ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็รอติดตามว่าผมจะได้เป็นบทบาทใด ผมจะได้รำกลอนใด
เออ
ผมจะได้มีหน้าที่อันใดเฮ็ดแหน่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาละเอาละ
แต่ว่า
ใช่ ก็เนาะน้องมานะ
เสนามาทั้งหลาย
ปีนี้เปิดฤดูกาลก็ได้ร้องเล่นเต้นรำและที่ครบทุกอย่างและที่สำคัญที่เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดคือมีซิงเกิลของตัวเองเออ
แม่นครับครบ แม่นครับ ใช่ครับจะมีซิงเกิลแรกในชีวิต
เออ
ก็จะปล่อยอีกไม่นานนี้นะครับ
รอติดตามเพราะว่าตอนนี้ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดก็คือมีคิวเพลงเยอะมาก
รอติดตามนะครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ต้องตามกำหนดการที่บอสแล้วก็ทางผู้ผู้บริหารกำหนดเอาไว้เนาะ
จัดที่นำของราชธิดา
ใช่
หลายคนก็สงสัยว่า
ไม่เสียนางผัด
น้องมานะเพลงถ่ายเสร็จแล้วเอ็ม
ให้จุ่มพยากร
วี ถ่ายเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะได้ออก
เกิดเกิดนำผู้พยากร
แม่นครับเพราะว่าเราเราจะ
ต้องรอติดตาม
มาติดใจ
ถ่ายเสร็จเราจะออกเลยก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้องท่าช่วงและเวลาเนาะ
ถึงคำเสียเกียรติ ท่านผู้ยังของแท้
ใช่แล้วก็มันจะมีซีนเนาะซีนแบบนั่งกินข้าวที่บอสโจลงใน
บ่มีเรื่องสืบต่อ หอดทีเลย
ครับ
ในในเฟซเนาะซีนนั่งกินข้าว
ที่จริงว่าใส่ลูกสาวหนาลูกสาวของเป็นหรือต้องเพื่อลูกสาว
จิ้ม กับตากับยาไอ้กระปูกับย่า
ครับ
เออซีนนั้นมันคือมันมันคือความรู้สึกของพี่คือมันคือเรื่องจริงหมดใช่ไหม
ขนาดผมน่ะ ตอนที่ผมถ่ายอยู่น่ะผมยังอยากไห้อยู่เดะ
ก็ใช่ว่าพยาบาลจริง
เออ
เซลเสนามาทั้งหลายจง
มัน มัน
คือ
อยากไห้
ฟังให้ดีเดี๋ยวนี้ไปก็ต้องเกิดเรื่อง
มานะ มานะตอนนั้นเนาะไม่ได้ชุดแบบนี้
นี่คือในวันนี้จะ
ใช่ๆ
ชุดคืออาที่ว่าเราเหมือนเด็กเด็กเด็กชาวบ้านทั่วไปไม่ได้
เรื่อง แสดง พอคิดว่าใส่ลูกสาว
ครับ
ชุดแบบเนี้ย
ของพ่อเป็น
ครับ
แล้วใน เอ็มวีใน
ทางไหนก่อนที่พอที่แสดงไปเลย
ช็อตนั้นน่ะคือว่าโอ้โหมันใช่นะตั้งแต่แรกที่พี่เห็นมานะ
แต่ส่วนตัวพ่อพัน ที่ขอการ
ครับ
แต่วันนี้มานะเปลี่ยนไปเยอะ
คือที่นี้ ที่ขอตุ่มเป็นลูกค้า
เปลี่ยนไปเยอะ
และพอ
แต่ความ
พอได้
เสียขนาดไหน
ดียังดีเหมือนเดิมความน่ารักยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ที่ผมเปิดคลิปมาคือว่าผมจะชอบแกล้งน้องมานะแบบนี้นะฮะก็คือแต่ในใจคือไม่มีอะไรเลย
ครับ ใช่ มันแกล้งกันตลอด
ไม่มีอะไร
แต่ว่าพี่น้องก็แกล้งคือเก่า
ที่ไปแล้ว
<laughs> ชอบแกล้งนะอย่างเงี้ย
นะขอบคุณพี่นะครับที่
เออ
รัก
รักอืม
ผม แล้วก็ห่วงหา แล้วก็มาหา ก็อยากเห็นอยากนั่นเนาะ
อ่า
ผมก็อยากไปถ่ายคลิปนำ
ใช่
ผมก็อยากเล่นนำอยู่เดะ
ใช่แล้วก็น้องฟิล์มน้องชูใจ
ใช่
แล้วก็น้อง
พี่บอมพี่แบม
คารุก็เออก็ทักทายพี่ดีขึ้นต้นน้ำด้วยทักทายพี่ดีขึ้นแต่ยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายเลยเพราะว่าที่ไม่มีโอกาสคือน้องซ้อมอยู่เนาะแล้วก็พอพักปุ๊บน้องก็ต้องพัก
พี่ต้นน้ำ แม่น ใช่ ครับ
กันหลายๆคนเนาะก็ได้คุยกับน้องๆบ้างแล้วแหละโอเคขอบคุณน้องมานะบ้านะเดี๋ยวเราคงจะได้ว่างๆมีเวลาให้พี่สักแปดนาทีแปดนาทีเนาะ
ได้ๆ ๆ ๆ
นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องมานะด้วยนะครับที่เอ็นดูคนคนนี้เนี่ยขอบคุณมากนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
อา